สวัสดีครับ เจอกันอีกวันครับกับช่อง Dream Lifestyle วันนี้มาขนข้าวอีกหนึ่งวันครับ เริ่ม เริ่มเอ่อ มา เกี่ยวตั้งแต่ประมาณ สี่โมง สี่โมงเช้าครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองสามสิบแล้ว บ่ายสองสามสิบ ดูสภาพข้าวครับ ลงไปนอนกับ ดินหมดแล้ว เดี๋ยวผมพาเดินไปชมบรรยากาศบริเวณรอบๆนา ลมทั้งวันเหมือนเดิมครับ เป็นลมเย็นไม่ใช่ลมหนาวครับ อันนี้เป็นข้าวเหลืออีกสองแปลงครับ ฝั่งนี้เหลืออีกสองแปลง จะมีอีกฝั่งนี้อีกนะ ฝั่งนี้ก็ประมาณ สองแปลงสามแปลงนี่แหละ อ่า ประมาณสามแปลงเหลืออีกสามแปลงครับ อันนี้เป็นหนองสระ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศบริเวณ บริเวณแปลงนา โอ้ หญ้านี่โคตรเยอะเลยครับ มันเป็นหญ้าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันชอบ ชอบ เอ่อ ปักเสื้อนะ เวลาโดนเสื้อ ชอบแทงเสื้อครับ อันนี้ก็เป็นหนองสระครับ มีปลาไม่มีไม่รู้นะ เนี่ยฮะ เหลืออยู่แปลงนี้ แปลงที่หนึ่ง แปลงที่สองถัดไป เนี่ย แปลงเล็กๆเนี่ย แล้วก็แปลงนี้ครับ แปลงที่สาม ข้าวลงไปนอนกับพื้นหมดแล้ว แดดออกทั้งวันครับ วันนี้คาดว่าไม่มีฝนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานฝนตกมาแป๊บเดียว แล้วก็หยุด แล้วก็รถก็ตายครับ เอารถไปซ่อม เพิ่งจะกลับมาเกี่ยววันนี้เริ่มประมาณสามโมงกว่ากับสี่โมงครับ ช่วง ช่วงเช้าห่วย ภาษาอีสาน <laughs> พูดไทยคล่องมากครับ ช่วงเช้าสรรหามึงเอ้ย ช่วงเช้าครับ ไปแล้วสองแปลงครับ อันนี้รถเกี่ยวเป็น ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม นะครับ ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม ครับ เดี๋ยวพามาเดินดูแปลงฝั่งนี้เป็นไงบ้าง บ่ายสองกว่าแล้วครับ นักเรียนใกล้จะเลิกเรียนแล้ว ใกล้หมดฤดูแล้วครับ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือน นาก็เริ่มหมดแล้ว เหลืออีกประมาณสามแปลงสี่แปลง โอ้ เหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะ น่าจะเสร็จค่ำครับวันเนี้ย มาดูกันว่ารถคอกผมจะเต็มไหม ข้าวจะเต็ม จะเต็มท้ายไหม ผมคาดว่าน่าจะเต็มครับ ตอนนี้ไปแล้วสองอุ้ม สองอุ้มเกือบครึ่ง เกินครึ่งรถขึ้นมาแล้ว เกินกระบะนะท้ายกระบะรถขึ้นมา ดูข้าวดิเพื่อนๆ ลงไประนาบกับพื้นหมดแล้วครับตอนนี้ ฝั่งนั้นนะ ไอ้แปลงนั้นมันมีสอง สองแปลงนะอยู่ฝั่งนั้น อาทิตย์ที่แล้วก็ไปขนให้นั่นอีกฝั่งตรงข้ามนะครับ แกเสร็จหมดแล้วนาแก เมื่อวานก็มาขนแปลงนี้ฮะ แปลงเนี้ยเป็นนาติดกันเลยครับ ลมเย็นสบายครับวันนี้ ถ้ามีเปมาแขวนตรงใต้ต้นไม้นี่นะ สุดยอดเลย พาเดินมาดู ข้าวตรงฝั่งนี้บ้างครับเป็นยังไงบ้าง ยังกับเสือหมอบครับตอนนี้ จำพื้นลิฟต์ แต่ว่ามันได้ฟางเยอะนะ ข้อดีของมันของข้าวล้มเนี่ยเวลาเกี่ยวมันจะได้ฟางเยอะ เดินออกมากลางทุ่งโคตรร้อนเลยฮะแต่ว่า นั่นอยู่อยู่ตรงบนรถอันขนข้าวเนาะ ลมโคตรเย็นเลยครับ นั่งไม่ได้เนี่ยนั่งเนี่ยจะหลับทันทีเลย ตอนนี้ก็ เกินครึ่งรถขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับข้าวเกินตัวครึ่งรถขึ้นมาแล้ว อยู่ในระดับที่ พอดีกับหัวรถแล้วฮะ เลยหัวรถขึ้นมานิดหนึ่งแล้วครับตอนนี้ ไอตัวการข้าวไม่พอนะ ผ้าแยงครับ ผ้าแยงไม่พอ ถ้าผ้าแยงเยอะเนี่ยจะเอา พอดีกับตัวคอกเลยครับแต่เนี่ยผ้าแยงไม่พอครับ ผ้าแยงไม่พอก็เอาประมาณนี้ก็พอฮะเดี๋ยวจะเอาไปเทแล้ว ถ้าหากผ้าแยงพอเนี่ย ได้อีกประมาณอุ้มเลยนะ ได้อีกประมาณอุ้มกว่าเลย อันนี้มันประมาณอุ้มตันหนึ่งครับเพื่อน อุ้มหนึ่งประมาณตันหนึ่งฮะใส่เข้าไปแล้วสามอุ้มครับตอนนี้ ใส่ได้ประมาณอีกประมาณอุ้มกว่าครับ